คอนกรีตเนี่ยจริงๆก็ก็เป็นสิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุดอันหนึ่งแต่ปรากฏว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าที่เจาะๆกันไปเป็นเขาบอกว่าไปหลายๆร้อยก้อนแล้วเนี่ยตกลงผลมันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะเขาก็บอกว่าเขาเจาะมาตลอดแต่ว่ามันไม่เคยมีผลออกมา
อืม อ้าว
มันก็เป็นเรื่องที่ที่เราก็สังคมก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสงสัยได้ว่าเอาในเมื่อคุณเก็บตัวอย่างไปเยอะแล้วคุณไม่บอกประชาชนเลยเหรอว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะความผิดปกตินี่เพราะอะไรคะเพราะไปตึกสตงเหรอคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นหลักฐานของการคอร์รัปชันครั้งใหญ่ในประเทศนี้นะครับ
อ่า
คือตึกสองพัน ล้านที่ถล่มอยู่ตึกเดียวในการเหตุเหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นตึกที่สูงที่สุดที่ถล่มแล้วพื้นที่ไกลจากแผ่นดินไหวมากขนาดนี้มันคือหลักฐานของการคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นพอมันเป็นหลักฐานของการคอร์รัปชันเนี่ยแน่นอนว่าตัวละครมันต้องมีคนที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายมีนักธุรกิจเกี่ยวข้องมีนักการเมืองเกี่ยวข้องมีข้าราชการเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานของการคอร์รัปชันครั้งใหญ่มันเมื่อมันเป็นหลักฐานของการคอร์รัปชันครั้งใหญ่เนี่ยผมว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องหาทางปัดเป่าให้เรื่องมันไปไกลตัวเองให้มากที่สุดอย่างเช่นที่อาจารย์พูดเรื่องคอนกรีตเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าคอนกรีตนะครับถูกตรวจสอบว่าผิดจริง
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้นเหตุมาจากคอนกรีตจริงเนี่ยมันจะเป็นหวยมันจะออกที่ใครใช่ไหมครับมันจะไม่ใช่ปัญหาเหล็กแล้วนะ
อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า ค่ะ
มันจะไม่ใช่ความผิดที่ผู้ออกแบบแล้วนะแต่มันเป็นปัญหาของผู้รับเหมาและผู้ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็ต้องไปถามว่าในในในแง่ของการก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้ามันจะมีวงจรของการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
โอกาสจะทุจริตมันจะเกิดขึ้นที่ไหนระหว่างทุจริตที่ผู้ออกแบบกับทุจริตที่ผู้รับเหมาหรือทุจริตที่ผู้ควบคุมการก่อสร้าง